มาดูต้นไม้ที่ชำไว้เพื่อนๆครับ นี่เป็นพวกสลัดนะครับ สลัด อันนี้ติดแล้วครับ เนี่ยกำลังจะฟื้นชำได้ 2-3 วันเองนะครับผักกระแยง ผักกระแยง อันนี้ ผักกาดหีนนะครับ คะน้า นะครับ โหระพากำลังงามเลย โหระพากะเพรา มะเขือหยกภูพาน มะเขือยักษ์นะครับ สะระแหน่ อันนี้ผักชีนะครับผักชีเพิ่งหวานขึ้นแล้ว มะเขือกำลังงาม ขิงนี่แตกยอดละ ผักกาดหิน อันนั้นขึ้นเยอะเลยนะครับ ผักกาด <coughs> เก็บทุกวัน เพกา หอม พริก ขึ้นช่าย นะครับ แครอท หูเสือนะครับผักแพรวกะเพรา นะครับ อันนี้ผสมดินปลูกนะครับ ก็จะมีพวก ชำไว้นะครับพวกผักกาด พวกสลัด นะครับ ก็เอานี้รดครับ น้ำหมักปุ๋ยคอกนะครับน้ำหมักปุ๋ยคอกไว้รด จะได้งามๆนะครับ ต้นทูนใบชะพู อันนี้เพิ่งชำนะครับ มันรกตัดเสียบชำ นี่ก็เพิ่งกำลังเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ ก็กำลังติด อันนี้เพิ่งชำนะ เพิ่งชำเพิ่งชำนะครับ พวกนี้ก็ ผักผงชูรสนะ ติดงามแล้วนะครับ กะเพรา กะเพรานะครับ นี่ผักชี ผักชีเริ่มงอกแล้วนะครับ อันนี้เพาะสลัดนะครับ กำลังขึ้นนะครับ หมากใต้ใบนะครับ หน่อไม้หน่อใหญ่นะ หน่อไม้ โอ้ กำลังขึ้นเลยนะครับ พวกคะน้าครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ